กราบสบายดีพี่น้องทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้มาพ้อกับหวานใจเนาะ กับช่วงนิเคอิหุ้นเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะเป็นเช้าของวันศุกร์เนาะพี่น้อง ตอนที่แรกหวานใจว่าตั้งใจว่าสิไปลงให้ตอนคลิปหวยลาวเลยเนาะ แต่ว่าก็อยากให้แบ่งปันโชคลาภให้กับพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆปังๆเด้อเนาะ ขอให้ได้รับโชคลาภนำหวานใจเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ให้หวานใจนำเด้อพี่น้องเด้อ กะมื้อนี้กะหวานใจกะสิเอาโชคลาภมาให้ตั้งแต่นิเคอิหุ้นเลยเนาะพี่น้องเนาะ กะมื้อนี้กะขอให้เฮงๆปังๆไปฮอดช่วงหวยลาวเลยเด้อ มื้อนี้เด้อ กะขอให้แตกไปถึงลาวเลยเนาะ กะเข้ามาแล้วกะขอให้ได้รับโชคได้รับทรัพย์นำกันเนาะพี่น้องเนาะ กะหวานใจกะ <laughs> ช่วงนี้กะบ่ค่อยได้สิลงคลิปให้เนาะ เพราะว่าตั้งใจว่าสิเอาลงให้แต่คลิปหวยลาวเนาะ เพราะว่าช่วงนี้หวานใจก็คิดว่าให้ฮานอยก็บ่ค่อยจะเข้าเนาะ ก็เลยแบบว่าบ่อยากให้พี่น้องแบบว่า <laughs> ย้านเกรงใจพี่น้องแบบว่าย้านตัวเลขบ่เข้าเลยแบบเฮ็ดให้เพิ่นแบบว่าเนาะ เสียเงินนำ <laughs> แบบเป็นคนที่คิดแบบนี้เนาะ ก็เลยแบบ ก็ให้แน่แล้วก็พักแน่เนาะ กะมื้อนี้กะหวานใจกะคิดว่าสิปังตั้งแต่เช้าเลยเนาะ แบบปังไปฮอดหวยลาวเลย มื้อนี้ขอให้แตกทั้งหวยลาวเนาะ กะงวดเมื่อกี้กะหวานใจกะสองงวดติดกันแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หวยลาวกะแสดงความยินดีนำเด้อ กะมื้อนี้กะสิเป็นมื้อที่ดีเนาะ กะเป็นมื้อนี้เป็นวันพระเด้นะพี่น้องเนาะ กะเข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงปังๆเด้อพี่น้องเด้อ กะขอให้ท่านที่เนาะเข้ามาเอาแนวทางกะเฮงๆปังๆได้แบบว่าค่ากับข้าวออกไปเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งนิเคอิหุ้นเช้านี้เนาะ เพราะว่าเดี๋ยวช่วงตั้งแต่ช่วงนี้แบบว่าเริ่มเข้าแบบช่วงแบบว่า เข้าฤดูเฮ็ดนาของหวานใจ และบางครั้งหวานใจก็อาจสิมีเวลาที่ว่าเอาลงคลิปให้แบบว่าบ่ค่อยอันนั้นเนาะ ก็อดทนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวแล้วดำนาแล้วเนาะ ก็จึงค่อยมาเป็นปกติเด้อพี่น้องเด้อ อดใจรอแป๊บหนึ่ง <laughs> แต่กะสิบ่ถิ่มบ่ปะดอก กะสิเอาลงคลิปให้แบบเป็นช่วงๆ นะ ถ้าเวลาแบบว่า ถ้าเฮาทันหั้นนะ เฮาก็สิเอาลงคลิปให้เนาะ แต่ถ้าว่าบ่ทันก็ได้จำเป็นก็เอาแนวทางของอาจารย์ไปเล่นก่อน ก็อันนี้ก็เนาะ เพราะว่าเพิ่นก็เฮ็ดประจำอยู่แล้ว แต่หวานใจก็ <laughs> เฮ็ดแหน่บ่เฮ็ดแหน่ ก็เพราะว่ามันก็บ่แม่นอาชีพหลักของเฮาเนาะ ก็อันนี้ก็เพียงแต่ว่าอยากแบ่งปันแนวทางให้พี่น้องเนาะ ก็อาชีพหลักของหวานใจก็คือหวานใจได้เว้าเนาะ หวานใจก็เฮ็ดนาเฮ็ดสวน ก็บางครั้งก็อาจสิยุ่งๆ แหน่ ก็ขอโทษขออภัยเด้อท่านที่เนาะ รอคอยว่าแนวทางของหวานใจ ก็เดี๋ยวมื้อนี้หวานใจก็สิมาให้ปังตั้งแต่หุ้นจนไปฮอดหวยลาวเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาเบิ่งแนวทางนิเคอิหุ้น มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 4 เนาะ หวานใจเฮ็ดได้ 4 เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าของอาจารย์เพิ่นเฮ็ดได้ 1 เนาะ เพิ่นให้วิ่งรูด 1 ก็หวานใจก็ให้วิ่งรูด 4 กับ 1 เลยเนาะ ก็เพราะว่าตอนเช้าก็เฮาสิให้คนละหาง ก็ท่านที่วิ่งรูดก็เนาะ ก็เอาไปวิ่งรูดได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็แนะนำให้วิ่งรูดหั้นแหละเนาะ ก็สิได้ชัวร์ เพราะว่าตัวเจาะก็คือหวานใจได้เว้า ถ้ามันเข้าตัวเจาะตรงๆ ก็โอเคเนาะ ก็ดีใจ แต่ว่าถ้ามันเข้าแบบว่าเข้าตัวที่ให้วิ่งรูดก็บ่ค่อยโอเคปานใด <laughs> เพราะว่าเฮาก็อยากเน้นให้เข้าตัวเจาะ แล้วก็อยากสิเน้นให้เข้าแบบตัวตรงๆ เลยเนาะพี่น้องเนาะ เข้ามาแล้วก็ให้เฮงปังๆ เด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 1 กับ 4 เนาะ 1 ของอาจารย์ แต่ 4 ของหวานใจเด้อพี่น้องเด้อ ฟังให้ละเอียดเนาะ ก่อนที่ <laughs> ก็ให้วิ่งรูด 4 กับ 1 แล้วก็มี 40 41 42 43 46 47 แล้วก็ 48 เนาะ 40 41 42 43 46 47 แล้วก็ 48 เนาะ เจาะ 1 ก็มี 10 13 14 16 17 แล้วก็ 18 เนาะ เดี๋ยวหวานใจทวนตัวเลขอีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้น มื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 4 กับ 1 เนาะ เพราะว่า 4 จะเป็นของหวานใจเด้อพี่น้องเด้อ แต่ 1 จะเป็นของอาจารย์เนาะ ท่านที่เคยเข้ามาติดตามเนาะ ท่านที่เคยเข้ามาชมก็อาจสิเข้าใจที่หวานใจได้แจ้งไปตลอดเนาะ ถ้าเป็นนิเคอิตอนเช้าเนาะ หวานใจก็สิให้วิ่งคนละหางไปเลยเนาะ ก็สามารถเอาไปพิจารณาได้เด้อพี่น้องเด้อค่ะ ท่านใดที่มักแนวทางใดก็เอาไปพิจารณาได้เนาะ ก็สามารถเล่นได้ทุกหุ้นเนาะ ที่เป็นหุ้นเนาะพี่น้องเนาะ ก็มักก็เอาไปพิจารณาได้เลย บ่มักก็เลื่อนผ่าน ก็บ่เป็นหยัง ก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ บ่จำเป็นที่ว่าสิเข้ามาเอาแต่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้กำลังใจซึ่งกันและกันเนาะ หวานใจก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ขอขอบใจเด้อท่านที่เข้ามากดไลค์กดติดตาม แล้วก็เข้ามาชมคลิปของหวานใจเนาะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เนาะ เริ่มต้นปีใหม่ก็ของเดือนใหม่แล้วก็ปีใหม่เนาะ ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เข้ามาเด้อ เมิดทุกท่านเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็อยากให้ได้รับโชคลาภนำกัน ก็ท่านที่เข้ามาก็บ่อยากให้มีความผิดหวัง อยากให้แต่มีแต่ความสุขความสมหวังออกไป ก็หวานใจก็มีความสุขแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็อันนี้ก็เฮาก็ให้แบบให้ด้วยใจเด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นว่า <laughs> ตั้งใจให้เนาะ ให้แล้วก็ถ้าแนวทางเฮาเข้าเนาะ หวานใจก็มีความสุขแหละ บอกเลยว่ามีความสุขเนาะ ถึงเฮาสิบ่ได้แบบว่าเล่นหรือว่าสิบ่ได้เงินกะอย่าเนาะ ก็เอาความสุขตรงนี้แบบเป็นกำลังใจเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เพื่อพี่เพื่อน้องเนาะ เฮ็ดเพื่อท่านที่ว่า บ่มีที่ว่าเขาแบบว่าอยากเข้ามาเอาโชคลาภนำเฮานะ และเข้ามาแล้วแบบว่าสมหวังนะพี่น้องเอ้ย ก็ความสุขหั้นนะ ป้า รู้สึกว่าความสุขแบบมันอยู่ตรงนี้แหละเนาะ ก็เข้ามาแล้วก็ขอให้สมปรารถนาทุกทุกท่านเด้อเนาะ ก็บ่อยากให้ผิดหวังออกไป อยากให้พี่น้องที่ลำบากแท้แบบว่าเข้ามาเอาแนวทางแบบว่าเพื่อไปเอาแบบว่าพอมีค่ากับข้าวเนาะ ก็ได้ค่ากับข้าวแต่ละมื้อ หวานใจก็ดีใจนำ ถ้าแนวทางเข้าเด้อพี่น้องเด้อ แต่ถ้าแนวทางแบบว่าหลุดนี่ก็หวานใจก็เครียดคือกัน <laughs> อันนี้แหละเป็นจุดที่ว่าหวานใจแบบบางครั้งก็ถ้าแนวทางบ่เข้านี่แบบรู้สึกได้เลยแบบว่าท้อแล้ว <laughs> ท้อแล้ว แบบบ่อยากสิเฮ็ดให้คนอื่นแบบว่าเข้ามาเอาความผิดหวังนำตัวเองนะ ก็เข้ามาแล้วก็อวยพร แล้วก็ภาวนา ก็ภาวนาในใจเด้อ แบบว่าขอให้เข้าเนาะ ขอให้เข้า ขอให้พี่น้องได้ค่ากับข้าวออกไปเนาะพี่น้องเนาะ แบบได้มื้อละเล็กละน้อยออกไปก็ดีใจแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็หวานใจสิทวนตัวเลขให้อีกรอบเด้อ นิเคอิหุ้นมื้อนี้หวานใจให้วิ่งรูด 4 เนาะ 4 กับ 1 เด้อ ก็มี 40 41 42 43 46 47 แล้วก็ 48 เนาะ เจาะ 1 ก็มี 10 13 14 16 17 แล้วก็ 18 เนาะพี่น้องเนาะ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอมื้อนี้หวานใจขอให้แตกถึงหวยลาวเลยเด้อมื้อนี้เด้อ หวานใจขอภาวนาแบบภาวนาในใจเนาะ ก็ภาวนาแฮงบ่ได้ เพราะว่า <laughs> อันนี้เนาะ ก็เป็นเพียงแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็มักก็พิจารณากันได้เด้อ แต่ว่าถ้าบ่มักก็บ่เป็นหยัง คือหวานใจได้เว้าเนาะ ก็เข้ามาให้กำลังใจหวานใจก็โอเคแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ดีใจแล้วเนาะ ก็ขอขอบใจสำหรับทุกกำลังใจที่เข้ามากดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เนาะ มาชมคลิปของหวานใจ ก็ขอขอบใจสำหรับกำลังใจ แล้วก็เนาะ ขอบใจเด้อ